เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ก็มาดูกันที่extract ที่ 3 กันเลย ซึ่งมันก็จะเป็นข้อที่ 63 ถึงข้อที่ 69 นั่นเองค่ะมาเนี่ยอันที่ 3 ได้ extract 3เหลืออีก 2 อันเท่านั้นค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เหมือนเดิมพี่จะอ่านทั้ง extract ให้ฟังก่อนแล้วค่อยมาไล่เจาะทีละประโยคว่าแต่ละประโยคเนี่ยแปลว่าอะไรนี่ก็เขาบอกว่า Aardvark means earth pig, but this strange African mammal seems to have no close relatives in the animal kingdom. Earth pig is an appropriate name as it conceals itself below ground in burrow. Its powerful limbs and sharp claws enable it to dig rapidly if threatened. Aardvark emerge only at night to search for the ants and termites on which it feeds. Its claws can rip open the toughest termites mound, bringing the insect to the surface. Its sticky, narrow tongue, 45 centimeters long, then probes through the opening as the aardvark's tough skin protects it against the termites' bite. The female gives birth to a youngster. For the first fortnight, it remains below ground nursing. Aardvark may live for 10 years or more, although they are hunted for their meat and their teeth, which are considered lucky by some African tribes. ค่ะก็อันนี้คือเขาก็พูดถึงเรื่องของ aardvark นะคะ aardvark คืออะไร aardvark คือเขาเรียกว่าอะไรตัวกินมดใช่แบบเขาaardvark เนี่ยก็คือตัวกินมดเขาอธิบายถึงว่าคร่าวๆนะคะเขาอธิบายถึงแบบลักษณะอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตของ aardvark ค่ะ แล้วก็มาดูกันว่าaardvark เนี่ยมาดูกันว่าแต่ละ passage ทั้ง passage เนี่ยเขาพูดถึงอะไรยังไงบ้าง ก็คือเดี๋ยวพี่จะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะแปลให้ได้ทั้ง passage ก่อน เพราะว่าคือจริงๆ อันเนี้ยสมมติว่าคือบางทีอ่ะในโจทย์อ่ะมันจะไม่ได้reply เอ้ยโจทย์เนี่ยจะไม่ได้เขาเรียงเขาเรียกว่าอะไรเรียงตามข้อแบบว่า คือมันสมมติว่าแบบว่าบางครั้งอ่ะโจทย์ข้อ63อ่ะอาจจะถามถึงท้าย passage 64อาจจะกระโดดมาถามต้น passage 65อาจจะถามทั้ง passage หรืออะไรเงี้ยซึ่งเขาเรียกว่าอะไรบางทีก็คืออันนี้มันแล้วแต่คนบางคนอาจจะถนัดแล้วแต่วิธีคนถนัดบางคนอาจถนัดกับการที่มา skim โจทย์ก่อน แล้วค่อยไปอ่านใน passage บางคนอาจจะถนัดการที่อ่านทั้ง passage ให้ครบก่อน แล้วก็ค่อยมาอ่านในโจทย์เรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็คืออันเนี้ยจริงๆสุดท้ายพี่แนะนำว่าให้เอาที่แต่ละคนถนัดแล้วกัน เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีทำข้อสอบที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ก็ แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวพี่จะลอง skim เดี๋ยวพี่จะ skim โจทย์แบบเร็วๆก่อนแล้วกันทุกข้อเนี่ย ข้อ 63 เขาถามเกี่ยวกับว่า เนี่ย the author say that an aardvark ข้อ 13อะถามถึง ถามรายละเอียด ตัวกินมด ซึ่งอันนี้อาจจะต้องอ่านอาจจะมีอยู่แค่ใน paragraph แรก หรือว่าอาจจะต้องอ่านทั้งหมด ก็เดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันว่าอ่านถึงเท่าไหร่แล้วแบบว่าเราถึงจะตอบคำถามข้อนี้ได้ ข้อ 14 เขาบอกว่าผู้เขียนเป็น imply that แล้วเท่าที่อ่าน choice เนี่ยเขาพูดถึงเกี่ยวกับว่า เกี่ยวกับพวก เขาอันนี้พูดถึง baby aardvark young aardvark อะไรอย่างนี้ aardvark cannot live longer than 10 years อันนี้คือถาม เขาเรียกถามรายละเอียดตัวกินมดเหมือนกัน ถามรายละเอียด ตัวกินมด เพราะงั้นถ้าอย่างข้อ 64เนี่ยอาจจะต้องอ่านทั้ง passage ถึงจะมาตอบได้ เพราะว่าคืออย่างอันนี้ยังค่อนข้าง อย่างอันนี้ยังค่อนข้างเจาะจง ถ้าอันเนี้ยไปอ่านใน choice เนี่ยจะค่อนข้างเจาะจงว่าเนี่ยตัวกินมดเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ย เราว่าอันนี้คือค่อนข้างถามแบบว่า คือจริงๆ ถ้าจริงๆทั้งสองข้อมันก็ค่อนข้างถามกว้างแหละอาจจะต้องอ่านทั้ง passage หรือเปล่าเดี๋ยวเราไว้ไปดูกัน ข้อ 65เขาบอกเขาก็ถามถึง รายละเอียดตัวจากข้อมูลในบทความ ตัวกินมด อันนี้คืออ้างอิงบทความ เกี่ยวกับตัวกินมด ซึ่งเอาจริงๆก็คือเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะเอาจริงๆเหมือนกับข้อ 63 64 65 เลยคือสามข้อนี้เหมือนกัน คือถามเกี่ยวกับตัวกินมดว่ามันจะถามเกี่ยวกับตัวกินมดทุกข้อหรือเปล่าเนี่ย ได้แล้วข้อ3ข้อ 66 The aardvark seem to have no close relative to in the animal kingdom probably mean that อันนี้ถามถึงประโยคประโยคนี้ ซึ่งประโยคประโยคนี้อยู่ในไหน เนี่ยอย่างที่พี่บอกว่าประโยคที่เขาเป็นตัวสีเข้มไว้อะเขาจะมีแบบว่า เขาจะมีคำถามอยู่ในคำถาม ซึ่งก็คืออันนี้ อันนี้พี่ขอเขียนไว้ก่อนเลยว่าข้อ 66 นั่นเอง แล้วก็ ข้อ 67 เขาถามว่า which refer to แปลว่าในประโยคมีคำว่า which ที่เขาต้องการจะถามว่าพูดถึง which ใน passage เนี่ยพูดถึงอะไร เราก็มาหากัน อันนี้นี่ อันนี้คือข้อ 67 นั่นเอง แล้วก็ข้อ 68 it can be inferred from the extract that the newborn aardvark อันนี้พูดถึง เขาเรียกอะไรnewborn คืออันเนี้ยก็คืออันนี้แหละ newborn aardvark แปลว่ามันน่าจะมีสัก part หนึ่งของ passage เนี่ยที่พูดถึงตัวกินมดเกิดใหม่ ข้อ 69 An aardvark is called earth pig because คือเขาถามถึงว่าทำไมถึงถูกเรียกว่า earth pig นั่นเองก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าทำไมถึง แบบว่าเดี๋ยวเราก็มาลองอ่านไปด้วยกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า earth pig นะคะ ก็ถ้าอันนี้เพื่อความที่เวลาสอน คือบางคนอะเวลาทำอาจจะทำแบบว่าเนี่ยอ่านอันนี้เสร็จปุ๊บกระโดดไปข้อ 66 อันนี้เสร็จปุ๊บกระโดดไปข้อ 67 ได้คำตอบนี้กระโดดไปข้อ 69 แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเพื่อความไม่สับสนพี่จะพยายามอ่าน พี่จะแปลทาง paragraph ก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยมาไล่ทีละข้อ ไล่ทีละข้อตอนที่เราทำข้อสอบไปด้วยกันว่าแต่ละข้อเนี่ยตอบอะไร แต่ว่าอย่างที่พี่บอกนะคะ อันนี้เราแล้วแต่เรา ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเราสามารถแบบดูอย่างนี้ แล้วเรากระโดดไปข้อ 66 กระโดดอ่านปุ๊บกระโดดไปข้อ 69 60 อะไรเงี้ย คือเราก็ทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่ขออ่านแปลทั้งประโยคก่อนเนาะ โอเคก็ แต่แรกเขาบอกว่าAardvarks mean earth pig ตัวกินมดเนี่ยแปลว่า earth pig นี่คือตัวกินมด But this strange African mammal seem to have no close relatives in animal kingdom เขาบอกว่า this strange คือแปลก African mammal สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม This strange African mammal seem to คือเหมือนแบบว่าดูเหมือน seem to have a no close relative relative คือญาติ No close relative in animal kingdom เขาบอกว่าเนี่ยตัวกินเนี่ยแต่ว่าไอ้สิ่งมีชีวิตที่แปลก ไอสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ทางโซนแอฟริกันที่แปลกเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่มีญาติเครือที่ใกล้กันใน animal kingdom คืออาณาจักรสัตว์ Earth pig is an appropriate name as it conceals itself below the ground. Earth pig เขาบอกว่า Earth pig เนี่ยเป็นชื่อที่เหมาะสมAppropriate คือเหมาะสม เหมาะสม name as it conceals itself แบบมันซ่อนตัว conceal itself ซ่อนตัว คือ conceal อ่ะคือแบบว่า conceal อ่ะคือปกปิด conceal เท่ากับซ่อน ปกปิด สมมติอย่างเช่นพวก concealer ก็คือแบบที่ใช้เวลาแบบว่าเครื่องสำอางแต่งปิดสิวหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ it conceal itself ก็คือซ่อนตัวเอง Below the ground in the burrow ก็คือโพรง ก็คือซ่อนตัวเองใต้ดินอยู่ในโพรง Its powerful limb and sharp claws อันเนี้ยclaws แปลว่ากีบ Its powerful limbs and sharp claw enable it to dig rapidly if threatened. Threatened คือคุกคาม rapidly ก็คือแบบโดยทันที เอ้ย rapid ต้องเป็น พี่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมอ่านแล้วแปลกๆมันต้องเป็น rapidly อันนี้พี่พิมพ์เพื่อผิดโทษที โดยทันที ก็คือเขาบอกว่า limb ก็คือบอกว่าระยางอะค่ะ limb คือระยาง แบบระยางแขนขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เนี่ย มันระยางแขนขาแล้วก็ที่แบบว่า powerful ก็คือแบบมีพละกำลัง แล้วก็กีบที่แบบว่าแหลมคม กีบเท้าที่แหลมคมเนี่ยทำให้มันสามารถขุดได้ดินขุดดินได้ทันทีเมื่อถูกโจมตี แล้วเขาบอกว่า the aardvark emerge emerge คือปรากฏตัว only at night to search for the ants and termites ก็คือ aardvark เนี่ยจะปรากฏตัวเฉพาะในเวลากลางคืน เพื่อที่จะมาหามด แล้วก็termite คือปลวกOn which it feed on which it feed ก็คือ ที่ on which อันนี้ก็คือที่มันแบบว่า คือหามดและปลวกอะเป็นอาหาร ซึ่งเดี๋ยว which แปลว่าอะไรเดี๋ยวไว้ว่าทำตอนข้อ 67 ก็ได้ Its claws can rip open the toughest termite mound and bringing the insect to the surface ก็คือเขาบอกว่า ไอกีบของมันเนี่ยสามารถ rip rip คือแบบว่าฉีก open the toughest ก็คือtough เนี่ยก็คือแบบว่า เหนียว ทนทาน tough termite mound termite mound คือเนิน เอ้ย mound เนี่ยคือเนินใช่ไหมคะ termite mound ก็คือเขาเรียกอะไรจอมปลวกไอ้เนินจอมปลวก termite mound แล้วก็ bring insect into the surface ก็คือเอาไอ้พวกแมลงที่มันอยู่ภายในเนินปลวกเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอก แล้วก็ its sticky narrow tongue 45 cm long then probes through the opening as the aardvark tough skin protects it against the termite bites ก็คือเขาบอกว่าลิ้นของมันที่ sticky ก็คือเหนียว narrow คือแคบ เรื่องของที่ทั้งเหนียวแล้วแคบแล้วก็ยาว อันเนี้ยก็ขยายว่า อันเนี้ยมันแค่ขยายว่ายาว 45เซนติเมตรเนี่ย then probes probes คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าแหย่ probe คือแบบแหย่เข้าไปอะไรเงี้ย probes to the opening ก็คือรอยเปิด คือเหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่า มันใช้แบบว่ากีบของมันในการแบบว่าฉีกเนินปลวกใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยไอ้ลิ้นของมันเนี่ยก็เลยแบบว่าแหย่ เข้าไปตามที่แบบว่ารอยเปิด แล้วก็ เข้าไปตามในรอยเปิด แล้วก็เขาบอกว่า as the aardvark tough skin protect it against the termite bite ก็คือแหย่เข้าไปเอาพวกแมลงมดแมลงออกมากินอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย the aardvark tough skin ก็คือแบบว่ามีผิวที่แบบว่าเหนียวแข็งแรง สามารถป้องกันมันจากการที่ protect it against อันนี้ก็คือคุณไหมคะที่เราคุยกันเรื่อง protect อะไรเนี่ย ในข้อเก่าๆ protect it it ตัวเนี้ยหมายถึง it หมายถึง aardvark against the termite bite ก็คือปกป้องมันจากการกัดของปลวก แล้วก็อันสุดท้ายเขาบอกว่า the female give birth give birth ก็คือแบบให้กำเนิด to the youngster youngster คือyoung person หรือ animal birth to youngster for the first fortnight fortnight เนี่ยแปลว่า2สัปดาห์ คือมันก็เหมือนมันเป็นแค่คำเรียกสำหรับคำว่า2สัปดาห์เฉยๆเหมือนสมมติเรามีคำเรียกว่าอาทิตย์เดือนอะไรเงี้ย2สัปดาห์เขาก็เรียกว่า fortnight It remains below ground nursing ก็คือ เขาจะ ไอ้พวกเนี่ย female เนี่ย female it เนี่ยพูดถึง female aardvark ก็คือประมาณว่ามันจะอยู่ใต้ พื้นดิน แล้วก็แบบว่า nursing ก็คือแบบว่าดูแลไอ้ตัว พวกเด็กๆอะไรเงี้ย แปลว่าเด็กๆอ่ะก็ไอ้พวกตัวเด็กๆอ่ะก็คืออยู่ข้างใต้ดินด้วย เพราะว่ามันก็เพิ่งเกิดใหม่อะไรเงี้ย ก็คือต้องแบบว่าได้รับการ nursing แบบการดูแลรักษาพยาบาลAardvarks may live for 10 years or more, although they are hunted for their meat and their teeth, which are considered lucky by some African tribes. ก็คือเขาบอกว่า aardvark เนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ถึง 10 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะถูก hunted ก็คือถูกล่า They are hunted for their meat and their teeth สำหรับเนื้อแล้วก็ฟัน ซึ่งถูกนับซึ่งถูก which are considered ก็คือถูกพิจารณา which are considered lucky by some African tribes ก็คือถูกพิจารณาว่าเป็นของแบบว่าเนื้อแบบว่าเนื้อกับฟันมันเนี่ยถูกมองว่าเป็นสิ่งโชคถูกมองว่าแบบเป็นสิ่งโชคดี โดย American tribes ก็คือชนเผ่า ใช่ก็คืออันนี้ทั้งเรื่องนะคะ คือเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยแรกเขาพูดถึงว่าอธิบายลักษณะก่อนตัวกินมดเนี่ย แปลว่า earth pig แต่ว่ามันเนี่ยไม่มีเครือญาติที่เกี่ยวข้องที่ดูใกล้กันในเครืออาณาจักรสัตว์เลย เขาบอก earth pig เป็นชื่อที่เหมาะสมเพราะมันอาจจะซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินอยู่ในโพรง แล้วก็มันก็มีระยางแล้วก็มีกีบระยางที่แข็งแรงมีกีบที่แหลมคมที่สามารถแบบว่าขุด ดินได้ทันทีหากถูกคุกคาม Threaten อันนี้เป็น ed นะคะ พอเป็น ed มันเลยเป็นว่าถูกคุกคาม The aardvark emerge only at night to search for ants and termites which it feed ก็คือแบบว่ามันจะปรากฏตัวในตอนกลางคืนเพื่อหากินโดยที่สิ่งที่มันหากินแบบว่าสิ่งที่มันกินก็คือมดแล้วก็ปลวก แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยกีบของมันเนี่ยสามารถฉีก ละ ฉีกจอมปลวกที่แบบว่าทั้งเหนียวแล้วก็ทนทานได้ แล้วก็นำแมลงออกมาอยู่ที่ข้างนอก surface แล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็จะใช้ลิ้นที่ทั้งเหนียวแล้วก็แคบแล้วก็ยาว 45 เซนติเมตรเนี่ยแหย่เข้าไปตามรอยเปิดที่มันฉีกไว้ แล้วก็มันก็มี ผิวหนังที่แบบว่าเหนียวแล้วก็เหนียวแข็งแรงที่ทำให้มันสามารถ ป้องกันการถูกกัดจากปลวกได้ แล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวไอ้ aardvark ตัวเมียเนี่ยจะให้กำเนิดพวกแบบว่าให้กำเนิด aardvark baby aardvark คือแบบว่า ทารกไอ้ตัวที่แบบเป็นทารกอะไรเงี้ยแล้วก็2 สัปดาห์แรกเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ใต้ดินกันเพื่อที่จะแบบว่าดูแล ไอ้ aardvark เกิดใหม่ แล้วก็ตัวกินมดเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง10 ปีหรือมากกว่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะถูกล่า สำหรับถูกล่า แบบว่าถูกล่าเพื่อที่จะเอาฟันและเนื้อมา ซึ่งฟันกับเนื้อมันเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นสิ่งของนำโชค โดยชนเผ่าแอฟริกันบางพวก ทีนี้เราก็มาดูกันที่ข้อ 60 60เท่าไหร่เนี่ย64ใช่64เอ้ย63ก่อนขอโทษทีค่ะ เรามาดูกันที่ข้อ 63เนาะ ข้อ 63เขาถามว่าThe author say that the aardvark and aardvark ก็คือ ผู้เขียนน่ะบอกว่าตัวกินมด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราก็ต้องมาอ่านดูแล้วว่าอันไหนที่ถูก อันไหนที่แบบว่าถูกกล่าว เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ผู้เขียนกล่าวเกี่ยวกับตัวกินมด ข้อ1 is commonly eaten by man อันนี้เนี่ย commonly eaten แปลว่าเหมือนว่าถูกกินแบบว่าโดย commonly ก็คือแบบว่าโดยปกแบบว่า โดยทั่วไปอะไรเงี้ย จะถูกกินโดยมนุษย์ ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับว่าการถูกกินโดยมนุษย์ด้วยซ้ำเขาพูดถึงการถูกล่าเนื้อ คืออาจจะถูกเอาไปกินแหละ แต่ว่าเขาบอกว่า although they are เหมือนกับว่าปกติ คือว่ามันจะถูกล่าโดย ชนเผ่าแอฟริกันบางพวก แต่เขาไม่ได้บอกว่าโดยทั่วไปสาเหตุการตายเนี่ย คือมันอาจจะแบบว่าทั่วไปมันอาจจะถูกล่าจากสิ่งอื่นก็ได้อะไรเงี้ย คืออันเนี้ยเป็นการพูดแบบว่าพูดเกินจริงอะค่ะ คือมันไม่ควรจะมีคำว่า commonly อะไรเงี้ย เพราะว่า commonly คือแปลว่าโดยทั่วไปแปลว่าปกติโดยทั่วไปเนี่ยคือแปลว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เลยนะแบบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่มันจะต้องถูกกินโดยมนุษย์ ซึ่งเขาไม่ได้พูดถึงอันนี้ อันนี้ก็เลยผิด ข้อ 2 is considered a lucky animal ข้อเนี้ย อันเนี้ยก็เป็นการพูดเขาเรียกอะไรพูดเกินเหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ สิ่งที่ถูกว่ามองว่าโชคดีอะมีแค่ meat กับ teeth ที่ว่า which are considered lucky ใช่ไหมคะ ก็คือ จริง ๆ มันมีแค่ เนื้อแล้วก็ฟัน คือถ้าเขามองว่าอันเนี้ยเป็นสัตว์นำโชคอะเขาก็ควรจริงๆมันก็ควรจะเอามาเลี้ยงไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ อันเนี้ยเป็นการพูดแบบว่าเหมือนพูดเกินนะคะ จริงๆ ตัวนำโชคเนี่ยแค่เป็นเนื้อกับฟันของตัวกินมดเท่านั้น ข้อ 3 feeds on all kind of insect อันเนี้ยผิดเพราะว่ามันใช้คำว่า all อันนี้ก็เป็นอีกแล้วเป็นการพูดเกิน คืออันนี้จะเห็นได้ว่าแบบว่า เวลาเขาถามว่าต้อง ผู้เขียนน่ะกล่าวเกี่ยวกับตัวกินมดว่ายังไงอะ สิ่งต้องระวังคือเราต้องเอาอันแค่เท่าที่ผู้เขียนอะกล่าวถึงเท่านั้น อันไหนที่กล่าวเกิน ไม่ได้กล่าวถึง หรือพูดน้อยเกินไปพูดเกินจริง พูดเยอะเกินไปเนี่ยใช้ไม่ได้ feed all kind of insect อันเนี้ยผิดเพราะว่าเขากินแค่ มดกับปลวก ข้อ 4 aardvark live and feeds itself only in hole only in hole เนี่ยผิด อันนี้เป็น false ข้อมูลเพราะว่าเขาบอกว่าเขายังบอกอยู่เลยว่าเนี่ยมันจะแบบขึ้นมาเหนือพื้นดินเพื่อมาหาแบบว่า ตรงไหนนะ นี่ emerge only at night คือแปลว่าตอนกลางคืนอาจจะขึ้นมาหา ปลวกกับมากับ ปลวกกับมดกินแต่อันนี้เขาบอกว่าใช้ชีวิตอยู่แค่ในรู คือแปลว่าอยู่ในรูแบบว่าตลอดกาลตลอดไป อันเนี้ยก็เลยไม่ได้ โอเค อันนี้ก็ผิด แล้วข้อสุดท้ายบอกว่า appear above the ground after the sunset ข้อเนี้ยถูก ก็คือตรงอันนี้นั่นเองThe aardvark ใช้สีกันเนี่ย emerge only อันเนี้ยคือคำตอบของข้อ 63 ซึ่งคือเขาบอกว่าปรากฏตัวแค่กลางคืน ซึ่งมันก็ตรงกับว่า after the sunset อะ after the sunset ก็คือหลังพระอาทิตย์ตก ก็คือหลังพระอาทิตย์ตกก็คือเป็นเวลากลางคืน ดังนั้นก็สิ่งนี้ก็ถูกค่ะ ก็คือ The author says that an aardvark appears above the ground after the sunset ก็คือ ผู้เขียนเนี่ยกล่าวว่าตัวกินมดอาจจะปรากฏขึ้นเหนือพื้นดินหลังจากพระอาทิตย์ตก ก็คือเหมือนกับที่เขาบอกว่า an aardvark emerge only at night ก็คือ ตัวกินมดจะปรากฏตัวในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง